สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่า โอเค สำหรับรายการ Weekly Idol นะคะ
อา
เออ สนุกมากเนาะวันนี้น้อ่งๆก็แบบ
ใช
relax ขึ้นรู้สึกว่ามาการกลับมาครั้งนี้อะ
เออ
relax ขึ้น
วาไรตีจัดเต็มมากเลย
ใช่ ตั้งแต่เจคละ
ทักษะ
ฉันชอบมากเลย
เออ
ตั้งแต่ต้น
เออ
เออ ต้อง ต้องตบมือใช่ไหม อ่ะ ตบ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
น้องน่ารักมากเลยอ่ะเจคอ่ะเออ
ใช่
แล้วก็มีเจเนาะที่โดนพี่ๆแกล้งเรื่องซิทอัพให้ออกมาซิทอัพกับซองฮุน
เออใช่
ชอบตอนที่พี่ พี่กวาง กวางฮีปะ ว่า
อา
โอ้ในทำแบบตอนที่
ความเร็วพอ
ตอนที่ตอนที่บิว
ๆกันนั่นแหละ
ตอนที่น้องยังไม่รู้ น้อง น้อง ตอนที่น้องกำลังซิทอัพอ่ะโอ้
เออ เออ
นายเหมือนเงาของซองฮุนเลยนายตามแบบว่า
เออ <chuckles>
ไก่แบบสูสีกันเลย อะไรเงี้ย เสียง cheer up ของแกตลกมากเลยอ่ะ
ใช่
ได้ยี่สิบแปด
อืมยี่สิบแปดกับ
ส่วนน้องซองฮุน
สามแปด
ฮุนสามแปด อืม โอ้โห โหดอยู่นะ สามสิบวิสามสิบแปดครั้ง
ใช่ แล้วมีซอนอูไง ฉีกขาได้สอง เมตรอะเออ
เออฉีกค่ะ อันนั้นก็แกล้งน้องแบบ
<chuckles> จนน้องหน้าแดง
ชวนคุยชวนคุย
แล้วบอกว่า "อ้าว นี่ความสามารถอีก ส ความสามารถหนึ่งใช่ไหม หูแดง" อะไรเงี้ยเออ
หูแดง แกล้งน้อง น้องน่ารัก ก็เลยอยากแกล้งละมั้ง
เออ
ก็วัดขาได้สองเมตรเออ
ใช่ ๆ ๆ
แล้วก็เหมือน แล้วก็มีคำถามเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ มีคลิปก่อน
มีพี่ฮีซึงก่อน
อ่ะ พี่ Hee Seung
อืม ที่จ้องแบบตาค้างอะ
อ๋อที่ไม่กระพริบตา
แล้ว แล้วนิกินึกว่าแต่เป็นฝ่ายพิธีกรนะ
เป็นสปายสปายให้ฝ่ายพิธีกร
เออ ลืมตาแล้ว อะไร <chuckles> จนพี่โดสลับที่เลยไปกับเจเลย เออ
ดื้ออ่ะ นิกิอ่ะแสบมาก
เออใช่
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นคลิปเลยไหมอ่ะ มีคลิปด้วยเนาะ
อา มีคลิปด้วย
มีคลิปจาก จาก ENGENE
ใช่ ENGENE มีเต้น สอง คนน่ะ
มีเต้นด้วยใช
มีคนใหญ่กับ น้อ่งคนเล็ก แล้วก็มีคลิป reaction ที่มีน้องเสื้อเหลืองอยู่ <chuckles>
เออ <chuckles> แย่งซีนสุด
เออ <chuckles> เออ
แล้วพี่ให้ทำ
ตัวตึง
พี่พิธีกรอะ เอ็ม ซี อะ ให้ทำ อ่า ให้เต้นหรืออะไรนะ ให้ใครออกมาเต้นนะ ท่อนของเจอะ แล้วแกจะ react อะ หรือท่อนของใครนะ
ท่อนของเจเขาเต้นทุกคนเปล่า
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ ใช่เต้นทุกคน
อืม
แล้วแกก็ทำ react เหมือนในคลิปไง พี่คนหนึ่งแหละแสดงเป็นน้องเสื้อเหลืองอะ <chuckles>
เออ เออ ใช่ๆ ๆ
ตลก เออแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเกมให้เล่นเป็นเหมือนกับ
เออ
แต่อะไรอะ เขาเรียกเกมอะไรดอกไม้บานอะไรสักอย่างอะ
เออ
เออ ที่มันจะมีสาม
สลับกัน
ภารกิจให้ทำ
แข่งกันกับ เอ็ม ซี
เออ แต่ตอนแรกพี่กวาน กวางฮีออกมาไม่ชนะ พี่อีกคนนึง
เธอลืมพูดเรื่องที่อยากได้ใครเป็นลูกไง
อ๋อใช่ๆอืม
เออในคำถามเออคำถามหลายอันก็ดีมากเลยนะแต่ละอันเออ
อา ๆมีคำถามจากทั่วโลกเนาะ ENGENE ทั่วโลกที่เขาคัดมาแต่ละประเทศ
ใช่ๆ อา
อืม ๆ มีที่ อ่า ให้ ENHYPEN โหวตว่าถ้าอยู่ในวงอะอยากได้ใครเป็นลูก
เออ ชอบอันนี้มากเลย
ห้า คนเลือกน้องจองวอนทั้งหมดเลยเพราะว่าดูเป็นคนแบบเรียบร้อยเหรอ
ใช่ เออน่าจะว่านอน
หรืออะไรว่านอนสอนง่าย
เออ ว่านอนสอนง่าย แล้วก็ส่วนจองวอนอยากเลือก
เออ
เลือกใครเป็นพ่อ เลือกเจคเนาะ
ใช่
เออ
เพราะว่าเขาบอกว่าเจเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
เหมือนใช่ อยู่ด้วยแล้วแบบสบายใจมาก
เรายังรู้สึกได้เลยเนาะ เวลามองน้องแล้วน้องเป็นคนชอบยิ้มไง
ใช่ๆๆ ๆ เออ
น้องเจคน่ารัก
เออ
เออ แล้วก็มีคำถาม ที่จริงมีคำถามเยอะอยู่นะ
ใช่ๆๆมีคำถามเยอะ
อืมที่น่าสนใจมีคำถามเยอะ แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายแหละ อืม
อืม
สนุกสนุก
สนุก
บรรยากาศโดยรวมอะ ก็คือเรา เราเน้นแบบบรรยากาศโดยรวมเนาะ คือเรารู้สึกว่าน้องมารายการในครั้งเนี้ย
ๆเออ
เรารู้สึกว่าน้องเป็นตัวเองมากขึ้น
ใช
แล้วก็อย่างนิกิอย่างเงี้ย
่
มารอบก่อนน้องอาจจะนิ่งๆนิดนึง แต่รอบนี้คือเป็นตัวเองซน
ใช่ เออๆ ใช่
เออ มีจังหวะของเขา จะมีจังหวะฮาๆของเขาแล้วก็ตอนที่เล่นเกมที่เขาหันมา
เออ เออ
ตลกหน้าน้อง <chuckles> ตอนที่ดูดน้ำ
เออ จนเพื่อนหลุดขำกัน สอง คนอะ เออ
จะมีจังหวะของเขาอยู่ น้องน้องนิกิมีห่ลายจังหวะเหมือนกัน
ใช
แล้วก็มีนี่แหละ เราก็รู้สึกว่าหลายๆคนเป็นตัวเองขึ้น แล้วก็มีแบบว่ามุมที่อย่างเจอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าตลกเนาะ
เออ
เออ เออ แล้วก็มีอันนั้นไงที่ถามเรื่องอาชีพอะ
อ๋อ เออ พี่ Lee Hee Seung
ที่จริงเราอยากรู้ทุกคนเลยเนาะ
ใช่ เขาให้นิดเดียวเองอะ
อืม
พี่ Lee Hee Seung อยากเป็นครูสอนภาษาเปล่า
ใช่เพราะว่าเขาเก่งภาษาอังกฤษ
แล้วที่ อืม แล้ว เอ็ม ซี บอกว่า เออ คุณพูดคำนี้ภาษาเกาหลีได้ชัดมาก เขาพูดภาษาอังกฤษ
<chuckles>
พี่ โอ้โฮ <chuckles> เออ
เหมือนแซวแบบ ฟีลแบบว่าเหมือนเราคนไทยไปพูดภาษาอังกฤษแล้วเราเราออกเสียงคำว่าเออติดสำเนียงไทยชัดแจ๋วเลยคำว่า
เอ อ ไปติดสำเนียงงี้เหรอเออ เออ
Weekly Idol อะ
เออใช่
<chuckles>
แล้วมีใครอีกนะที่เป็นอะไร
อ่า แล้วก็มีนิกกี้ใช่เขาชอบเล่นบอล
นิกกี้อยากเป็นนักฟุตบอลเออ
แล้วก็น้องเจอยากเป็นเชฟกับสไตลิสต์
เออ ๆว่ะ เออว่ะ เออว่ะ
ใช่ มีใครอีกไหมอะ มีให้ดูแค่นี้เนาะ
อืมมีให้ดูไม่ครบ
ที่จริงอยากรู้ทุกคนเลย ไม่รู้เขามีตัวเต็ม่ไหมอะ
ใช
อืม
อืม
และมีหลายๆคำถามเลยค่ะที่ที่
ใช่
ที่น่าสนใจที่เรารู้สึก โอ้ โอเค ถามได้แทนใจเราอยู่เหมือนกัน
เนาะ ใช
เออแล้วก็โดยรวมก็ดีมาก
่
เรารู้สึกว่าชอบ น้องๆเริ่มพัฒนาขึ้น
เนาะพัฒนาขึ้นเยอะมาก
ในการแบบตอบโต้ตอบกับพิธีกรการเล่นการเป็นตัวเองอะไรเงี้ยอืม
ใช่ ใช่การเล่นมุกนั่นนี่ก็รู้สึกทันแบบโต้ตอบกันได้แบบสมูท อะไรเงี้ย เออ
เออๆ ใช่ๆ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับรายการ Weekly Idol ของน้องๆ ENHYPEN นะคะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราในทุกๆคอนเทนต์ของน้องๆ ENHYPEN ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติม ก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม
อืม
Super Thanks ได้นะครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ เจอกันคอนเทนต์หน้าค่ะ
คร
สวัสัดีค่ะ
บ <chuckles>
อะไร
โอเค สวัสดีครับ